สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 14 เมษายน 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็สักประมาณ 5 แท่งนะครับก็ 4,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะหรือว่า มีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าเขายังจะถึงโซนที่เรียกว่า over แล้วหรือว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะครับนะฮะเมื่อวานนะครับผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งเขียวไปแต่ขยับ higher high ได้นิดเดียวเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกแต่นะครับเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีน้อยกว่าเมื่อวานอีกนะครับดังนั้นนะฮะจะต้องรอให้เขาปิดแท่งนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับกำลังนะฮะจบรอบของการพักตัวและกำลังจะก่อโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชุดใหม่นะครับส่วนตลาดนั้นก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกับก่อตัวอาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจจะขึ้นได้อีกไม่เยอะอาจจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขออยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเลยนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 22 แท่งก็ประมาณ 4,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะฮะขยับขึ้นได้นิดเดียวเองแล้วก็เดินทางออกข้างซะมากกว่านะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอาจจะย่อตัวลงมาทำ pattern ที่ถูกต้องก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนั้นเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ค่อยๆไหลขึ้นตามลักษณะการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ ส่วนตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบรุนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกับก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคงที่อยู่แล้วนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอาจจะมีการเบรกสัก1ชุดก่อนนะครับนะฮะแล้ว มีโอกาสนะครับที่จะเดินทางต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเช้านี้เป็นการจบรอบสัญญาณหรือว่าการสร้างนะครับนะฮะการสร้าง demand zone เท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะบอกว่าเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังอยู่ในกรอบที่เป็น demand zone แคบๆผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะฮะมีการพักตัวแล้วก็เดินทางต่อจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเข้าสู่โซน over แล้วก็นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern นะครับนะฮะด้วยความสัมพันธ์ระหว่าง time frame ชุดนี้นะครับเดินทางถึงเกือบปลายเทรนแล้วดังนั้นเมื่ออยู่ปลายเทรนแล้วมีโอกาสที่จะพักตัวเลยทีเดียวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขากำลังเริ่มการพักตัวแล้วนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น demand effective expansion ในช่วง week นี้นะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบอ่อนแรงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับกำลังเป็นการพักตัวนะครับกำลังเป็นการพักตัวลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นการพักตัวออกข้างนะครับอาจจะมีการเหวี่ยงบ้างนะครับเหวี่ยงในกรอบด้วยปัจจัยต่างๆนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับนะฮะ ผลการคาดการณ์นะครับก็ยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์เกิดการคงที่นะครับไม่แข็งค่าแล้วก็อ่อนค่าไปมากสักเท่าไหร่เนาะอย่างเมื่อวานที่เกิดขึ้นเรา วิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าข่าวนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นี้นะครับเป็นปัจจัยที่ส่งผลกับค่าเงินดอลลาร์นะฮะแต่นะครับส่งผลดีกับค่าเงินดอลลาร์แต่ในความเป็นจริงทำให้แค่พยุงค่าเงินดอลลาร์เท่านั้นนะครับส่วนที่กราฟวิ่งก็เป็นปัจจัยฝั่งทองคำที่เป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่3มากกว่านะครับเมื่อวานวิเคราะห์ให้แล้วนะครับก็ เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟด้วยทั้งทางเทคนิคแล้วนะครับทั้ง real time แล้วลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะอยู่ในโซนที่การทรงตัวอยู่ในการ sideway ออกข้างซะมากกว่าดังนั้น เมื่อกราฟลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นการ sideway ออกข้างเราก็จะใช้เทคนิคในการเก็บระยะใกล้นะครับเก็บระยะใกล้หรือว่า sniper นั่นเองนะครับด้วย action ที่สวนทางกันนะฮะแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันวันที่ 23 เมษายนนะครับวันเสาร์ก็เวลา 2 ทุ่มครึ่งกว่าๆโดยประมาณนะครับวันนี้นะฮะสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ